สวัสดีครับ ตอนนี้เรากลับมาในเกม Draw a Stickman Epic 2 กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้เนี่ยเราจะมาทำการเล่นเก็บส่วนที่เหลือของจิ๊กซอว์นะครับนะ ซึ่ง น้องๆบอกว่าพี่ครับพี่ ถ้าพี่เก็บ จิ๊กซอว์ครบเนี่ยไอ้คนจนนะครับในตอนสุดท้ายนะครับนะที่ตกลงไปอ่ะมันจะไม่ตกนะครับถ้าเราไม่จิ๊กซอว์ครบนะครับ ซึ่งอันนี้ผมก็เพิ่งรู้เนาะ ซึ่งวันนี้เราจะมาเล่นภารกิจหาจิ๊กซอว์ให้ครบนะครับนะ ซึ่งก็นั่นแหละนะครับนะโอเค ตามเป้าเลยแล้วกันนะครับนะซึ่งใน chapter 1นะครับนะในแผ่นที่ 1 ผมเล่นไปแล้ว แผ่นที่ 2 ผมเล่นไปแล้ว แผ่นที่ 3 ผมเหลือจิ๊กซอว์อันหนึ่งนะครับไอ้ตรงเหมืองแร่นะครับนะซึ่งก็ลืมเลยนะครับว่าหายังไงนะฮะแล้วก็อีกอย่างนะครับผมขอเปลี่ยนตัวละครละกันเป็นตัวละครนี้นะครับนะมันชื่อว่าไอซ์แมนนะครับโอเค เรามาเริ่มกันเลยนะครับ chapter ที่3นะฮะหาจิ๊กซอว์ให้ครบเพื่อช่วยอ้ายคนจนนะครับนะดู น้องๆน่าจะตลกนะแบบพี่ตัวบ้าอะไรวะเนี่ยนะครับนะมันคือตัว หิมะก้อนปุยขนาดยักษ์นะครับนะ แล้วจากนั้นเราก็ลงมาด้านล่างนะครับนะซึ่งจิ๊กซอว์ที่ผมเก็บก็คือตรงนี้ผมเก็บไปแล้วนะครับนะเป็นจิ๊กซอว์ที่ จะต้องใช้ดาบฟัน ซึ่งตอนนี้ผมก็ทำไปแล้วนะครับนะเอาไปแล้วแต่จิ๊กซอว์อันนึงเนี่ยมันอยู่ไหนนะครับนั่นแหละสิ่งที่ผมงง ซึ่งในความคิดของผมเนี่ยผมคิดว่ามันอยู่หลังตรงนี้นะครับนะผมว่ามันน่าจะอยู่ตรงนี้แหละ เราต้องใช้ไอตัวที่เจาะนะครับนะกลับมาเจาะอีกที่เดิมนะครับนะเราจะต้องทำการให้ที่เจาะกลับมานะครับนะโอเค ซึ่งตรงนี้ผมก็ทำการเปลี่ยนรางแล้วนะครับนะให้มันขึ้นไปด้านบนนะครับผมไม่เคยสังเกตเลยนะครับตอนที่ผมเล่นในตอนนั้นนะฮะโอเค ซึ่งตอนนี้ก็โอ้เดี๋ยวข่าวนี้กูมีดาบนะเว้ยไม่ต้องใช้อาวุธแล้วนี่ฟันดอกเดียวตายนะครับนะ แล้วต่อมาก็ปึ๊บปึ๊บต่ออันนี้ใช่ไหมแล้วก็ปั๊บแล้วก็ปั๊บนี่โอเคปึ๊บ นะครับนะส่วนไอตัวเต่านี้ใช้ที่ขุดนี่ผมบอกเลยอาวุธผมครบนะครับนะไม่ต้องใช้อาวุธอะไรแล้วนะครับนะไม่ต้องใช้การรดน้ำต้นไม้หรือว่านี่เพิ่มต้นไม้อะไรทั้งสิ้นนะครับไปลูกพ่อหวังว่ามันจะเป็นจิ๊กซอว์นะ นะครับนะผมหาอยู่ต้องนานนะฮะตอนเล่นโอเคไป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 เร็วนะครับนะหลายคนก็น่าจะตกพี่ครับตัวเตี่ยอะไรวะเนี่ยนะครับนะ โอเคขุดเข้าไปนี่ไงจิ๊กซอว์จริงๆด้วยนะครับเรียบร้อยได้แล้วนะฮะโอเค นะครับ ไปดู chapter ต่อไปเลยดีกว่า มา chapter ต่อไปนะครับ chapter ที่เท่าไหร่นะ4ใช่ไหมโอ้โห4ผมยังหาไม่ได้ทั้ง2อันเลยเหรอนะครับนะอ่ะลองเล่นดูมา chapter 4นะครับนะคือมันทำยังไงบ้างนะผมลืมแหละในภารกิจนี้คือผมจำได้ chapter 4คือเราจะต้องทำการปรุงอาหารใช่ไหม ซึ่งตอนนี้เรามีอาวุธครบละเรามีดินสอครบคือเราจะไปแม่น้ำตรงไหนก็ได้นะครับนะสบายมากนะฮะโอเคซึ่งคราวนี้ผมคิดว่า เราสำรวจได้ทั่ว map แน่นอนนะฮะ แล้วเราสามารถทำให้ปลาแข็งได้ด้วยหรือเปล่านะครับไหนลองดูดินะครับอยากรู้ไหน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  ปึ๊บปึ๊บปึ๊บปลาบอกอ้าวฉันว่ายน้ำอยู่ตรงนี้นะครับลองทำให้ปลาแข็งดูดิจะขับจะเอาเรียบร้อยปลากูตายนะครับนะ อันนี้มันเป็นอะไรเนี่ยนี่แหละทุบแป้มเลยนะครับนะ เอาละต่อมาเราต้องหาอะไรอีกนะครับนะไอ้แก๊งนี่มันทำอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวก่อนนะปึ๊บนี่ขุดก่อนนี่ครับมี C4 ไว้เฮ้ย C4 นี้เอาไว้ต่อกับอะไรอ่ะเดี๋ยวก่อนนะเราต้องทำยังไงอ่ะ C4 นี่เฮ้ยเฮ้ยนั่นไงนั่นไงจิ๊กซอว์เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วนะครับเราจะต้อง เชื่อมใส่อะไรอ่ะเดี๋ยวก่อนนะมันไม่มีที่กดอ่ะจะให้เชื่อมใส่อะไรอ่ะเดี๋ยวก่อนเอ้าบ้าจริงจะให้เชื่อมใส่ไหนอ่ะมันไม่มีที่กดปะโถเฮ้ยแล้วก็โอ้โหปีศาจนี้นะครับนะครั้งนั้นเราไม่มีอาวุธแต่คราวนี้เรามีอาวุธแล้วนะครับนะนี่แน่เป็นไงล่ะมาจับนี่แน่ ตายไปซะเรียบร้อยกลายเป็นคนดีนะครับนี่แน่สับไปต้องสับให้มันตายนะครับนะ แล้วก็จิ๊กซอว์ส่วนอื่นๆนะครับนะอยู่ไหนวะนะครับเรากุญแจนี้เราสามารถเปิดเข้าพระราชวังได้เลยไหมทั้งที่เรายังไม่ผ่านด่านเหมือนตอนนั้นนะฮะไหนลองดูดิจะเป็นยังไงนะครับนะเปิดเข้าได้ไหมปึ๊บนี่เข้าได้เลยนะครับนะอ๋อมันจะพาเข้าด่านนั้นเลยหรือเปล่านะครับนะด่านพระราชาหรือเปล่าด่านตอนจบเลยหรือเปล่านะครับนะอ๋อผ่านด่านเข้ามาเลยเข้าใจแล้ว นะฮะเพราะฉะนั้นเรากลับบ้านดีกว่านะครับนะกลับไปที่เดิม แล้วก็ต่อมานะครับฝั่งตรงนี้นะครับนะ มันจะมีจิ๊กซอว์อีกอันหนึ่งตรงนู้นนะครับซึ่งเราจะต้องทำยังไงวะลืมแล้ว ผ่านทางให้ไอ้นี่มาขุดนะครับมาขุดถ่านแล้วยังไงต่อเราก็ไม่สามารถขุดตรงนี้ได้อยู่ดีนี่ ขนนกก็ไม่มีนะครับนะแล้วมันเอายังไงวะหรือว่ามันผ่านน้ำไปได้นะครับนะเป็นไปได้ไหมนะครับนะ นี่ไงอ๋อโอเคเข้าใจแล้วนะครับนะนี่เรียบร้อยฉันผ่านน้ำมาได้แล้วเย้ นะครับนะเรียบร้อยโอเคได้แล้วครับจิ๊กซอว์อันหนึ่งเฮ้ยแต่ประเด็นก็คือผมยังไม่เข้าใจนะครับว่าเราจะอ๋อเข้าใจแล้วผมจำได้แล้วว่าคราวที่แล้วเราใช้ประจุไฟฟ้าโดยการใช้ผ่านอันนี้ได้นะครับนะ ใช่เป็นไปได้นะครับนะโอเคเราจะลองเชื่อมดูนะครับนะผมคิดว่าน่าจะเป็นไปได้นะ เป็นไปได้ไหมเดี๋ยวก่อนนะปึ๊บอันนี้เป็นประจุไฟฟ้าเนาะ นี่อ่ะให้มันเชื่อมกันดูดิปึ๊บได้ปะวะน่าจะได้ดิปึ๊บได้ไหมตุ้มนี่ไงระเบิดเลยนะครับนะโอ้โหอัจฉริยะจริงๆเลยกูนะครับมาสุดยอดนะครับโอ้โหโอเคได้อีกอันหนึ่งแล้วนะครับโอเคหมดแล้ว โอเค chapter 4ไปที่เรียบร้อยแล้วต่อมา chapter 5นะครับเหลืออีกอันหนึ่งนะครับจิ๊กซอว์ตอนนี้การต่อเป็นไงนะครับนะเหลืออีกประมาณ3อันได้นะครับนะโอเคมาต่อมาด่านมังกรนะครับมาดูซิจะเป็นยังไงในที่นี้เนี่ยผมจำได้นะครับเราเจองูยักษ์ใช่ไหมแล้วทางนี้เรายังไม่เคยไปนะครับไม่ใช่ไม่เคยไปแต่เราไม่เคยอ้อมไปนะครับนะโดยผ่านแม่น้ำ ฉันว่านะมันน่าจะอยู่ตรงโน้นแน่ๆเลยเพราะว่าตอนนั้นเราสู้กับมังกรเราไม่ทันได้สังเกตอะไรด้านบนเลยนะครับนะเพราะฉะนั้นเราจะลองสำรวจนี่โอ้โหนะครับนะมีดินสอครบมันดีอย่างนี้นี่เองนะครับนะโอเค แล้วจากนั้นก็ นี่แล้วก็อึ๊บนี่โอเค แล้วสรุปคือยังไงวะเนี่ยนะครับนะอ้าวชิบหายแล้วเอา ชิบหายแล้วเราเล่น เอาแล้วนะครับนะเอาแล้วแดกกูแด่เอ้ยช่วยด้วยนะครับไปดีกว่าไม่อยู่แล้วไปเร็วไปเร็วไปเร็ว ไอ้งูยักษ์บ้านะครับมาไปเร็ววิ่งแล้ววิ่งวิ่งเหนียวตัวรอด เร็ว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 โอเคมาถึงด่านนี้แล้วครับนะให้มันกินอันนี้ใช่ไหมให้มันกินเขาเรียกว่าอะไรให้มันกินไอ้กระป๋องนี่ใช่ปะ ให้มันกินนี่ปะปึ๊บนี่งับเข้าไปนะครับนะเรียบร้อย ก็ผ่านด่านนะครับนะไม่มีอะไร สงสัยผมต้องมาทางนกแล้วแหละนะครับนะหนีไม่พ้นแล้วแหละนะครับนะไปนกคีบหัวกูขึ้นไป โอเคตอนนี้ลงมาด้านล่างแล้วนะครับนะแล้วยังไงต่อนะครับนะจิ๊กซอว์ที่เหลือไปไหนหมดวะนะครับนะ ที่เราทำมามันก็น่าจะอย่างนี้ป่ะแล้วก็ ปึ๊บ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 แล้วก็รดต้นไม้ป่ะปึ๊บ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 นี่นะครับไม่มีอะไรแปลกใหม่นะฮะปึ๊บ แล้วก็กดปึ๊บให้มันไปใช่ไหมล่ะแล้วเราก็จะเจอกับจิ๊กซอว์ตัวแรกนะครับนะแต่ จิ๊กซอว์ตัวอื่นๆมันอ๋อรู้แล้ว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 ตะกี้น้ำไงมันมีน้ำไงเรายังไม่ได้เคยไปสำรวจน้ำไงโอ้โหปะโถทำไมคิดไม่ได้วะไอ้ข่อยเอ้ยนะครับไป นะครับนะโอเคผมว่าอยู่นี่แหละนะครับนะแน่ๆ จิ๊กซอว์ตัวที่เหลืออยู่ตรงนี้แน่ๆนะครับ ใช่ไหมนะครับนะไหนลองดูดิอยู่ปะวะ เฮ้ย ไม่มีเหรอ อ้าว แล้วมันอยู่ไหนวะเฮ้ยไม่มีจริงๆด้วยว่ะนะครับไม่มีนะ เฮ้ยทำไมถึงไม่มีวะเดี๋ยวก่อนนะ เฮ้ยทำไมไม่มีอ่ะท่านผู้ชมโอ้โหแล้วตัวผมแม่งพรางตัวไปกับหิมะเลยนะครับนะ หรือว่าเราต้องไปตามทางนี้หรือเปล่านะครับเป็นไปได้ไหมปึ๊บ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 ไปตรงทางแม่น้ำป่ะนะครับเป็นไปได้ไหมปึ๊บนี่พื้นน้ำแข็งแข็งแล้วแล้วยังไงต่อผมคิดว่ามันไปได้นะแต่เราแค่จะต้องอ้อมไปหรือเปล่านะครับนะไหนลองอ้อมดูดิประจับปั๊บปั๊บอ้อมมาทางนี้ป่ะใช่ไหมน่าจะใช่นะใช่ไหมนี่ไงต้นไม้เจอแล้วอยู่นี่นะครับนะเอารดน้ำไปนะครับนะปึ๊บโอเค เอาละฉันว่าจิ๊กซอว์ไม่ใช่นะครับนะนี่ไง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 โอเคเอาละนี่ข้ามมาฝั่งนี้นะครับนี่ไงเจอแล้วจิ๊กซอว์ปะโถเอ้ยอยู่นี่เองนะฮะนี่ เรียบร้อยนะครับได้แล้วอีกอันนึงโอเค chapter 5จบไปแล้ว ต่อมา chapter 6นะครับขาดอีกอันเดียวโอเคไปดูกัน โอเคด่านนี้นะครับหลังจากที่ไอตัวงูยักษ์ตัวนั้นตายนะครับนะเราก็ พื้นมลพิษนะครับนะทุกอย่างก็กลายเป็นสีดำแล้วไม่น่าอยู่เหมือนแต่ก่อนนะครับนะ ซึ่งก็คราวที่เรายังไม่มีหิมะนะเราข้ามมาตรงนี้ไม่ได้นะถ้าที่ผมจำได้นะครับเพราะฉะนั้นคราวนี้เราจะลองข้ามไปนะครับนะซึ่งก็เอาจะอะไรบึงอะไรบึงโอ้ยโอ้ยงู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 นะครับนะโอเคนี่ไงนี่ข้ามมาฝั่งนี้เลยนะครับง่ายเลยนะครับนะโอ้โหใช่ปะนะครับแต่ยังไม่เห็นจิ๊กซอว์นะนี่อ่ะตัดมาเจอจระเข้จระเข้ทำอะไรได้
จะทำอะไรไม่ได้หรอก
อ้าวไอชิบหายนะครับนะโอเคข้ามมาฝั่งนี้แล้วยังไงต่ออ้าวไม่มีจิ๊กซอว์นะครับนะเฮ้ยแต่มันจะเป็นลูกสมุนแล้วเว้ยเฮ้ยเฮ้ย เรามีจระเข้ติดตามเว้ยมันสู้กับงูได้ปะไหนลองดูดิไอ้งูบอกฉันจะกินแกจระเข้ช่วยหน่อยดิ
เฮ้ยฉันไม่รู้
นะครับนะเอ้าไอชิบหายนะครับนะอ๋อผมรู้แล้วจระเข้มันเป็นตัวร่างเด็กนะครับนั่นแปลว่าผมจำได้แล้วใน EP นี้นะครับมันมีจระเข้ พ่อกับแม่คู่หนึ่งนะครับนะผมจำได้นะครับว่าเหมือนมันมาตามหาอะไรสักอย่างนะครับแต่เราไล่ให้มันกลัวมันเลยหนีออกไปนะครับนะซึ่งคราวนี้เราตามหาลูกมันได้แล้วนะครับนะ ผมคิดว่านะเราน่าจะ ได้จิ๊กซอว์จากตรงนี้หรือเปล่านะครับเราต้องหาแม่กับพ่อจระเข้ให้เจอนะครับนะ โอเคเอาละนี่ไง นี่เอาละครับผมมาส่งให้ได้แล้วนะครับเนาะ ข
ขอบคุณมากนะคอยค่ะที่แล้วเราหนีเธอนี่
นี่เดี๋ยวผมเอานี่จิ๊กซอว์มาให้โอ้โห นี่ไงได้แล้วนะครับจบเลยเราพาลูกจระเข้มาเจอกับพ่อแม่จระเข้นะครับนะ ถ้าต่างกันแล้วคราวที่แล้วเนี่ยผมจำได้นะครับนะความต่างก็คือพ่อกับแม่จระเข้หนีไปนะเท่าที่ผมจำได้แต่คราวนี้คือเราเอา ลูกมาให้เขาได้นะครับนะก็เลยโอเค ชนะเลยนะครับนะง่ายเหมือนปอกกล้วยนะครับด่านนี้โอเคผ่านไปแล้วแล้วต่อมาด่านที่7นะครับนะโอเคอีกอันหนึ่งนะครับนะที่เรายังหาไม่เจอซึ่งด่านนี้เรา เราสู้กับก๊อบบินได้แล้วใช่ไหมเรามีอาวุธแล้วใช่ปะใช่ไหมจำได้แล้วมาดิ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 ต่อ2อ่ะมาดิมาดิ มาเลยเลือดเต็ม6เว้ย มาเดมาเดมาเดเอาวิ่งวิ่งวิ่งเอาตกลงไปเลยนะครับนะแล้วผมจำได้ด่านนี้เราเจอกับหัวหน้ากอบบินด้วยนะครับนะเท่าที่จำได้นะผมว่าแล้วเราก็เดินมาทะลุตรงนี้นะครับนะแล้วยังไงต่อ นะครับมีอะไรนะครับนะมาทางนี้หรือเปล่านะครับนะไอ้ตรงนี้รู้สึกว่าต้นไม้เยอะเหลือเกินนะฮะโอ้ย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  โอเคตอนนี้นะครับนะเป็นจุดที่เราเอาจิ๊กซอว์ครั้งแรกนะครับซึ่ง มันไม่ได้อยู่แถวนี้ว่ะนะครับนะผมคิดว่านะจิ๊กซอว์อีกอันหนึ่งนี่เราน่าจะต้องไปเอาเฮ้ยอะไรอ่ะ เอ้า อะไรอ่ะกูมาไหนนะอ๋อลงมาด้านล่างอ๋อเหมือนเดิมเหรออ๋อมันจะวนกลับมานะครับตกใจ โอเคต่อมาก็เจอกับหัวหน้ากอบลินใช่ไหมล่ะ เอาแล้วโอ้แกกลับมาเจอฉันไอ้คอย นะครับนะกลับมาให้ฉันฆ่าอีกใช่ไหมเนี่ยไอเนี่ยกอบหัวหน้ากอบบินเนี่ยเอาทุบเข้าไปทุบเข้าไปเอานี่แน่ตบดิ โอเคหลังจากสู้เสร็จนะครับนะมันก็ตายใช่ไหมปึ๊บ แล้วยังไงต่อแล้วจากนั้นก็จับไอ้พวกนี้ไปนะครับนะ ซึ่งมันก็ส่งเรามาพระราชวังนะครับแล้วก็ ตรงนี้มาได้ป่ะเนี่ยเอ้า เราไปเอาจิ๊กซอว์ยังไงวะเนี่ยนะครับเอา พามาผ่านเลยนี่หว่า ก็แสดงว่าไม่ใช่นะครับนะเราจะต้อง นี่หรือเปล่าฆ่าไอ้พวกนี้หรือเปล่านะครับ เอาอะไรล่ะนี่ มาดิมาดิ อ่ะมาดินะครับนะ โอเค ตีพวกนี้เสร็จไอ้พวกนี้ออกมานะครับนะก็คือเลิกหลบซ่อนแล้ว จากนั้นดับไฟนะครับนะ ดับไฟด้วยน้ำนะครับต่อมาปุ๊บโอเคแล้วยังไงต่อแล้วก็ข้ามฝั่งไปหาคนในหมู่บ้านเรานะครับนะไอ้นี่บอกโอ้ฉันน่ะต้องการเพื่อน ขุดเหรอนะครับนะ คือยังไงอ่ะขุดเหรอมาดิมาขุดดิเอาดิอ่ะเอาลุยขอบคุณนะที่เอาของให้ฉัน แล้วยังไงต่อนะครับนะ แล้วมันผ่านยังไงวะเนี่ยคือผมหาทุกที่แล้วนะครับคืออะไรอ่ะเราต้องขุดกับไอ้นี่เหรอหรือเปล่านะครับนะโอ้ยนี่ไง นี่ไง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 เอาดิเอาดินี่ไงเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วนะครับนะสู้กับมันยังไงวะเนี่ยอ้าวทำไมสู้กับมันไม่ได้อ่ะเก็บจิ๊กซอว์เลยแล้วกันนะครับนะนี่ นี่ได้จิ๊กซอว์แล้วนะครับนะเรียบร้อยเฮ้ย โหต้องขุดกับไอ้หมอนี่เข้าใจแล้ว นะครับ แล้วตอนนี้เราก็เก็บจิ๊กซอว์หัวใจ14อันครบแล้วนะครับนะ ที่เหลือตอนนี้นะครับด่านที่8นะครับนะเราก็ต้องช่วยเนี่ยมันเหลือภารกิจเดียวนะครับก็คือช่วยไอ้คนจนของเรานะครับนะซึ่งก็ไปเลยเลยดีกว่าแล้วตอนนี้เรากลับมาเล่นด่าน8เหมือนเดิมแล้วนะครับนะเจอกับไอ้คนจนนะครับนะซึ่งคราวนี้เราจะช่วยเนี่ยมีจิ๊กซอว์ทุกอย่างเรียงไว้ครบแล้วนะฮะโอเคช่วยไปคนที่1นะครับ แล้วก็ช่วยคนที่2นะครับด็อกเตอร์โอเค แล้วก็ช่วยคนที่3นะครับนะปั๊บโอเค ไปแต่ละคน ไม่คิดจะช่วยกูบ้างเลย แล้วก็ช่วยคนที่4นะครับนะโอเค แล้วก็คนสุดท้ายนะครับบักไอ้คนจนนะครับนะ แล้วทีนี้บอกโอ้ข้าฮ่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 าแล้วจากนั้นเราก็ต้องสู้กับนี่มาดิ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 บอกเลยยืนหนึ่งอะครับเรื่องต่อสู้อะครับมาดิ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 เอาสู้ปะละสู้ปะละไอ้พวกมังกรนี่แน่เป็นไงล่ะ มาพร้อมยังนี่ไอ้คนจนฉันจะช่วยนายคราวนี้ข้าจะไม่จบให้เป็นแบบว่า bad ending นะครับนะนี่มาแล้วนี่จบแบบนี่ good ending นะครับนะ happy ending นะครับคราวนี้เอายังไงยังไง เราต้องตีมันหรือเปล่านะครับนะ โดนสิง เอาแล้วเอาแล้วมันสิงเราแล้วนะครับนะไอ้คนจนไม่ตกนะครับนะ ไอ้นี่ แล้วจากนั้นเพื่อนเราทั้ง5คนก็ช่วยเรานะครับตาม step แล้วจากนั้นทั้ง5คนก็สร้างต้นไม้นะครับนะศักดิ์สิทธิ์โอเคจากนั้นเราก็ต้อง ไปให้ต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์นั้นลบล้างนะครับซึ่งคราวที่แล้วเราไม่ลบล้างไม่ทันนะครับนะแต่ก็ยังจบแบบ happy ending อยู่ดีนะครับนี่แต่คราวนี้เรา สามารถทำให้นี่ไอ้นี่ร่างนี้ออกมาได้ตุ้มนะครับนะโอเค ซึ่งก็ยังไงอ่ะ ก็จบแบบเดิมอยู่ดีนะครับนะแต่มันปลดล็อกคือเราสามารถช่วยเพื่อนนี่ เอาเพื่อนเราออกมาได้นะครับนะไอ้คนจนนะครับจบแบบ เราไม่ออกมาคนเดียวนะครับนะแต่ออกมาพร้อมกับไอ้คนจนด้วยนะครับ นี่ก็เป็นโอ้โหนะครับนะเราเคียงข้างกับไอ้คนจนตลอดเลยนะครับนะ ซึ่งก็จบแบบ happy ending นะครับนะเรามี ไอ้คนจนข้างกายนะครับนี่อ๋อ ซึ่งตอนที่ผมจบแบบ bad ending นะครับนะที่ช่วยไอ้คนจนไม่ได้มันก็จะไม่มีไอ้คนจนอยู่ข้างๆเรานะครับโอเคก็จบแล้วนะครับนะ สำหรับการเก็บจิ๊กซอว์ให้ครบทั้งหมดนะครับก็ประมาณนี้แหละนะฮะโอเคแต่ไม่ว่ายังไงนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องจบแบบเพียงเท่านี้แหละนะครับนะจบแบบจริงๆและไม่มีเล่นเสริมอะไรแล้วนะครับนะสำหรับ Draw a Stickman Epic 2 นะครับนะซึ่งถ้าใครถามว่ารอ EP รอ Epic 3 นะครับรอภาค 3 ก็ให้รอไปก่อนนะครับนะผมยัง หยุดพักช่วงเล่นเกมแบบแนว story ไปก่อนนะครับนะแต่เล่นแน่แหละแต่ไม่รู้ว่าตอนไหนนะครับนะโอเคสำหรับนี้วันนี้ก็พอแค่นี้แหละบาย